หล่อคักแท้ท็อป ไอ้นนท์ฝากบอกไอ้ท็อปเนี่ยจ้าว่าจะยิ้มหลาย อ๋อเขายิ้มก็บ่ได้แต่ให้มันยิ้มนี่แหละท็อปนั่นเราก่อนถ้าไม่ยิ้มไม่น่าดูเลยครับบอกตรงๆเลยมันต้องยิ้ม
เอา
เห็นไหม เซเวไม่ยิ้มหน้าเซเวแต่ถ้ายิ้มอ่ะจะดูดี
เดี๋ยว
เห็นหน้าเซเวอยู่ไหมล่ะบ่ยิ้ม้
โอ
บาสไล่สดปีละครั้งคุ้มครับพี่น้องคุ้ม
มันเป็นยังไงหนาเซเว่อ่ะเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งดู
ลูกชายแม่ ฮะ
หนาเซเว่มันเป็นยังไงเจ้าเฮ็ดเบิ่งดู
เนี่ยบ่ยิ้มมาเล่นกันยังเห็นแต่เบิ้ง
เจ๊
ลูกชายแม่ยืนหนึ่งแม่แย่ยืนหนึ่งถอมันจะบ่มีมูเจ๊พาฝากหอมแก้มนาราหน่อยเธอเขาฝากหอมแก้ม
โอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้มาพี่นวลไม่เอา
เขาฝากหอมแก้ม
โอ้ยอย่างนี้ โอ้
เขาฝากหอมแก้มแม่เอา
เจ้าก็ได้เนาะ
เธอขี้เรียดเราเป็นบ่
ไม่มันก็แบบมันไม่คือไงมาหอมอะไรกัน
เอาเขาฝากหอมก็ทำตามแฟนเพลงเขาขอ น่ะ ไอ้ยังเนี่ยอยากดูจบไลฟ์สดแต่อ่านหนังสือแล้วโอเคไปอ่านหนังสือไปนักเรียนไปอ่านหนังสือ
เอา ชอบอ่ะ ชอบอ่ะชอบชอบชอบ
เอาเขาจะอ่านหนังสือก็ให้เขาไปอ่านแล้วจะมาดูทำไมน้องท็อปเคยหน้าบูดจากเทียบอกเคยครับเวลาตื่นไหมครับพี่น้องก็เห็นตูดหมูครับคือกันกับตูดหมูเลยเวลาตื่นไหมเมื่อคืนนี้ยุคสิละตื่นกันปะ เขาเป็นอย่างตื่นไหม
โอ้โห ไม่จริง ไม่จริง
ดีแล้ว จริงไอ้นนท์คือหล่อแต่จ่าแต่แอร์ท็อปหล่อกว่าคักยอ ก็มันหล่อกว่าน่ะละเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หล่อ รอกันรอ ไลฟ์สดนี้คือช่วงหยุมนารากับพี่นนท์แมนครับหยุมกัน แมนเนาะฝากหอมอีหลีฝา
พวกเจ้าอย่ามาหาฝากหอมที่นนหอมผมนะ
กกอดนาราเขาเจ้าฝากกอด
โอ้ย
เขาเจ้าฝากกอดเขาเจ้าฝากกอดแม่กับฝากยังอีกบ่ ฝากอะไรอีกไหมฝากตีไหมได้นะได้
เจ้าเห็นบอดี้อย่างนี่เจ้าหูจักบ่นี่
กำปั้นน้อย
เออ
ไรนี้คุ้มครับกระซางเปรียบเทียบเนาะแมนอิหลีว่าไป555โอ้65เสียงยังวะแต่โทรศัพท์เราอยู่ไหนวะตอนนี้นะ
เออ
ทางมันเถอะมันไม่พังอะไร น่ารักยิ้มเก่งดูเพลินมาก ไอ้อย่างนะบ่จึ้งบ่จึ้งฝากหอมนาราอีกเนี่ยจ้านั่นเขาฝากหอมอีกแล้วเธอ
มาหอมเอง
มาหอมเอง
ได้
จริงๆแต่หากแต่แพงทั้งครูครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ รอจนใจเจ็บฮะไปหาหมอครับมันเจ็บเจ็บกินยาก็หายหล่อจนใจเจ็บเพราะท่านเพื่อวางสันวะ สวัสดีค่ะคนหล่อสวัสดีหล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้วจะสวัสดีด้วยอะไรอย่าบอกความหล่อเดี๋ยวบ่ให้เปลี่ยนคำหล่อเป็นอย่างอื่นได้ไหม มีคนบอกว่าหล่อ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 เนี่ยเอาว่าต้องบอกว่าต้องบอกหล่อไม่เอาเป็นอย่างอื่น พ่อเอะจะพานาราไปทัวร์ต่างประเทศแม่นบ่จ่าวีซ่าไม่ผ่านครับไม่ได้ไปแล้ว
เอา เยี่ยวบาบาปหลาย
เอายี่ลีเพราะหน้าตาไม่ดีพอ
อ๋อโอเค
อย่าหยุมกันตัวจริงน่ารัก
โอเคผมอยู่ไทยก็ได้งั้นอ่ะ
อยู่ไทยดีกว่าจะได้มีเพื่อน แก้วกาแฟใหญ่มากใช่นี่เราแก้วเล็กชนนี่ดิ้งกาแฟ
กาแฟผมนั่นน่ะอยู่ในแก้วแกน่ะ มาแบ่งกาแฟเข้าไปแล้วก็มาตีว่ากาแฟเข้ามาแสบเด้มาเนี่ย
อีหลีบ่แซ่บกกินนั่นเราอยากกินเรากินกับถ้าคนจะซื้อกาแฟมาฝากนะครับกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะครับอย่าซื้อใส่น้ำตาลมานะมันอ้วนนะฮะ ฝากหยิกนนนะจ๊ะ ไม่ต้องหยิกก็ได้ครับผม <laughs> มันหยิกอีหลีดิ
นี่
มีอย่างเนี่ยน่ารักหล่อมากพี่พระเอก นารายิ้มเก่งยิ้มหวานเพราะน้ำนาราเป็นโรคเบาหวานครับก็เลยหวานไปนิดนึงนะครับถ้าไม่เป็นโรคเบาหวานก็ไม่หวานหรอก ไม่ยังเนี่ย อ่านบอกแล้วหมดแก้วแมนดูแล้วอยากดูอีกนาราน่ารักชอบมาก มากินข้าวกับแม่เด้อจ้าพรุ่งนี้
ที่ไหนเนาะครับ
เข้าขอนแก่นเลยไหม
พรุ่งนี้มีลงเสียงแล้วก็ถ่าย MV ครับ
ลงเสียงโอ้
เพลง cover เพลง cover
โหจะถึงว่าไปพังหนองเรือเลยโอ้มันอยู่ใกล้ห้องอัด
ไปอัดที่ห้องอัดข้าวสารแลนด์
อ๋อเขาสาแรนแกงกันแล้วเต้าไอ้นุ่นได้ไปน้ำบอตังบอเพื่อนว่าให้ไปครับหน้าตาบอดีพ่อ ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็น ไม่ MV มันเป็นบทของแบบคนยากจนของแบบคนทุกข์เป็นผู้บ้าผู้วัดวินนแกหล่อและดูดีเกินไปไงแกเล่นบทคนจนไม่คือผมก็เลยแบบไม่ได้ให้แกไป
รอ ดีผู้ใดมาเนี่ยผู้ใดเล่นมาเนี่ย
อันนี้เป็นผมเล่นเองกับบางอาร์มเนี่ยนะ
มึงทุกข์แล้วเหรอ ป้าดเดี๋ยวเราก่อนมึงทุกข์แล้วเหรอ งงว่ะ ขยันอ่านเนี่ยใส่ใจมากเลยนะบอกตรงว่าการไลฟ์สดครั้งนี้ใส่ใจอ่านมากเลยเนี่ย
น่ารักเนาะพี่นนท์น่ารัก
ขอเลขบัญชีนนท์ชัยนันท์หน่อยโอ้เดี๋ยวให้เดี๋ยว อันนี้อ่านเอง
อ๋อ
อันนี้อ่านเอง ไม่มีเลย อยากไปเจอตัวจริงเลยอ่ะ ไลฟ์ทุกวันนะได้ไหมไม่ได้ไลฟ์แค่วันนี้วันเดียวอย่ามาแต่งอย่ามาแต่ง ไม่ได้ พวกเจ้าบุญแล้วเนี่ยมันไล่ให้เบิ้งเนี่ย
ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่งตัวก่อน
อวยพรให้แน่จ้าไอ้ท็อปกับไอ้นนท์พรุ่งนี้ล่าสอบจ้าตั้งใจสอบนะ
เอาน้องยังไม่นอนอีกเหรอ
น้องจะสอบพรุ่งนี้ก็เลยอวยพรให้น้องตั้งใจสอบไว้สอบได้คะแนนเยอะๆถ้าไม่ได้ก็แอบดูเพื่อนข้างโต๊ะเอา
เพ
ลอกกัน
ราะพี่นนท์เคยทำประจำใช่ไหม
อุ้ยทำแต่นี้ก็ทำ แม่แพนมาให้กำลังใจลูกชายกับครับ23เจอกันเด้อกับเข้าไปฝากครับเอามาฝากนะครับขยันอ่านมิ้นแหงโอ้ยขอบคุณเล่นที่ไหนเล่นที่บ้านงานเจ้าภาพครับผมนนตลกนนไม่ใช่ตลกนะนนเป็นพระเอก
ไหนไม่แพนอ่ะ
นนเป็นพ่อพรามพี่นนอารมณ์ดีเกินก็เป็นคนอารมณ์ดีแต่ไหนแต่ไรนะครับถ้าอารมณ์เศร้าก็จะไม่เว้ากับใครเลย เต้าพี่ดูไม่เบื่อเลยอ๋อเหรอครับใช่ เบื่อถ้านนไม่อยู่เนี่ยพวกเจ้าจะเบื่อมันมากไม่รู้มันจะพูดอะไรมันก็จะแอบอยู่งั้นแหละครับพี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับผมยังสินะก็จะแอบแบบนี้ นี่ทาลิปแล้วหนึ่ง โดนสิเห็นนะล่าไหลแม่นครับพี่น้อง อย่ามาแต่ ไล่ทุกที่เหมือนนะพี่นนท์เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็ต้องทนอ่ะ จริงๆ เดี๋ยวเขางงอ่ะทนเพื่ออะไรก็ทน เมื่อกินข้าวตีกินครับตอนนี้รออีกเพลงเดียวครับ ถ้าสอบตกโทษพี่นาราพี่เอาล่าสุดสอบตกว่าโทษเขาสอบคนละบันนี้ก็หนูตั้งใจสอบสิจะมาโทษว่าพี่ทำไม นาราหุ่นดีจังเอา หุ่น เขารักษาหุ่นคันว่าอ้วนกับว่าอ้วนคันว่าหุ่นดีกับว่าหุ่นดีลูกซ้ายบ่เห็นแม่แทนแล้วแม่แมนครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ค่อยนึกอยากหัวการตอบคอมเมนต์พี่นนท์
เอาก็จะตอบยังไงก็ตอบตรงๆเราเป็นคนตรงไงรอใบลาออกทำงานก่อนจะไปหากันลาออกเลยไม่ต้องรอลาออกเลยงั้นมันจะนานถ้ารอใบลาออกอะลาออกมาเลยเจอกันแน่นอน เจอพี่นาราครั้ง5 ครั้งแล้วต้องมาอีก4 ครั้งจะครบ9 ครั้งจะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง เอาเจอ5แล้วมาเจอ4ไง เป็นมงคลไง เพิ่งอยากรู้ว่านาราใช้ลิฟต์ของอะไรอ๋อ ลิฟต์น่ะใช้ลิฟต์กดลิฟต์กดอ่ะกดขึ้นกดลงอ่ะ
คนละคลิป แต่ที่ของบ๊อบบี้บาวนะครับ
ใช้ลิฟต์ของเขาพี่บ่าวรถเรียกกับบ๊อบบี้บ่าวอย่างมู สวัสดีสองหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ข้าแต่เบิ้งไล่สวนบ่ได้เข้าฮอดบ้านบ่ต้องเข้าแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ อย่าลืมเนื้อต้มไก่ใส่เบซ่าด้วยแม่เด้อ บ่นอน บ่นอนรอไปสอบพรุ่งนี้โอเคไปสอบเลยพรุ่งนี้จะได้เจอนาราแล้วดีใจไหมครับจะได้เจอนาราหนูก็เฉยๆนะเจอทุกวัน ไอ้นนท์แต่ฮักขอบคุณมาก
ผมก็เฉยๆเหมือนกันในการเจอพี่อ่ะ
จริงๆซื้อแห้ง
ซื่อๆแห้งแบบ ไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไร
ลาออกแล้วเขายังไม่ให้ออก เนี่ย สะกิดทำไม เขาบอกว่าลาออกแล้วเขายังไม่ออก ลิปสีสวยโอ้ยน่ะลาเฮ็ดอย่างกับว่าดีว่างามหมดเนาะถ้าลิปกับว่างามโอ้ขอดีท่าดูสิงามบ่
หยุดห้ามทาลิป
นี่อย่าง ครับ ลิปมันนั่นหมดแล้วบ่
อะไรนะ
ของคุณชัดน่ะ
หมดแล้วก็เจ้าทายเป็นคนสุดท้ายเลยอันนั้นอ่ะ ขนาดเจ้ายังได้อย่างเงี้ย คว่ำอย่างเงี้ย
สงสารมากเลย
ลิปคอยของน้องฉัดก็ใช้ดี
ลิป ใช่ลิปกลอสของฉัดก็ใช้ดีหาซื้อไม่ได้เลยไม่รู้เราจะหาซื้อไหนใครจะดีก็ซื้อมาฝากพวกเราหน่อยนะ ลิปกลอสของคุณฉัดเยี่ยมลิปกลอสของคุณฉัด นาราไม่นาราได้แต่นั่งยิ้มหวานแมนครับไอ้ยิ้มยงสละ เหมือนมันเป็นใบอ่ะมันพูดไม่ได้อ่ะพูดเป็นในช่วงๆอะไรประมาณนี้นะมาสุรินทร์จะได้ไปหาอีกมา นอนนอนแม่นอนนอนฝันดีครับ ลิปสติก ลิปสติกนาคาสีสวยมากเนาะ
น่าลาน่าลา
เขาเพิ่งจะมานาคาเนาะ
มัน <laughs> โอ้ย
นาราคือที่สุด ออกไปอยู่หลังเวทีกับพี่ท็อปจ้ะ
เพื่อนพิมพ์ผิดเจ้าก็แก้ให้เพื่อนหน่อย
ลาออกแล้วขอไปเกาะล้อไปน้ำได้บ่จ้าโอ้จากออกคือจากผีหลอกเนาะ
แม่ครัววงเราก็ว่างอยู่ในช่วงนั้น
แม่ครัวก็ว่างอยู่นะครับตำแหน่ง คอนวอยก็ประกาศนะครับนางลานตำแหน่งนางลานยังว่างอยู่ไปเล่นที่ไหนคะเล่นที่งานค่ะ สวัสดีค่ะพี่ท็อป
เขาถามว่าเล่นที่อำเภอไหนจังหวัดไหน
มา เขาไม่ได้ถามละเอียดเขาบอกว่าเล่นที่ไหนก็เล่นที่งานเขาบอกว่าเล่นที่อำเภอไหนเล่นที่จังหวัดไหนเขาถามไม่ละเอียดเอง
มันก็แม่นเหรียญโรงงานนั่นแหละเขาไม่ได้ไปตั้งเวทีอยู่รีสอร์ทดอก
เพื่อนบอกว่าท่านจ่านนท์เอ้ย
เขาก็ได้
เอาสิกูร้องบอกแข่งกับข่อยผมรู้พอดีท่านข่อย พี่นนท์พี่ท็อปกินข้าวกับอะไรโอ้ยยังไม่รู้
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินปัญหาเนี่ยนนท์กับเจนก็ยังไม่ได้กินตอนนี้ หลงรอยยิ้มเอาไม่เคยหลงช้างมาหลงรอยยิ้มมาเนี่ยล่าสุดหลงรอยยิ้ม ช่องไพนี่งงคือกันช่องไพนี่เราเข้าผิดช่องหรือเปล่าใช่ครับนี่เป็นไลฟ์สดของนนท์นะครับไม่ใช่ของนาราขอบคุณนารานะครับที่มาเข้าช่องของไลฟ์สดนนท์ชัยนันท์วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับเข้ามาในรายการของเราในครั้งนี้หวังว่ารายการของเราปีหนึ่งจะได้ครั้งหนึ่งนะครับขอให้มีความสุขมากๆวันนี้ ก่อนถือว่าเป็นการตอบแทนคุณนะครับเราขอมอบทิชชู่ให้หนึ่งเป็นการตอบแทนคุณในการเข้าช่องครับหนึ่งแผ่นครับผมไปซับหน้าบนเวทีนะครับ ช่องเราไม่มีอะไรครับแล้วก็ไม่มีสาระอะไรเลย อย่าใส่ร้ายเดือนกุมภาเจอกันหน้าห้านค่ะโอเคเดือนกุมภาเจอกันหน้าห้านไอนาราหล่อครับ จะถึงคิวโชว์แล้วครับเพลงต่อไปนะครับ
ไปไปไป
ไปไหน
ไปขึ้นโชว์ตัวเนาะ
เอาเหรอ
ไม่
ใครจะไปไล่ให้
พี่เทียนไง
ไปจ้ะ
พี่เทียนครับ กลับกล้องเป็นไหมน่ะ
เป็น